R50 นะครับ R50 ถามว่ามันดียังไง
วันนี้เราจะมาลองรีวิว การขายมันขายสินค้านะ แล้วก็ นั่งคุย กล้อง R50 มีโหมดที่แบบ <coughs> ยื่นสินค้ามาแล้วก็ไม่ต้องบังตาก็ยังโฟกัสเนาะ ซึ่ง <coughs> แต่โหมดนี้ไม่มีการสั่น เพราะนั้นเหมาะกับวางที่ขาตั้งกล้อง หรือ ควรจะติดตั้งแบบวางนิ่งๆอะครับ เหมือนวางไว้เพื่อขายสินค้าไลฟ์เลยนะ แต่ตัว R50 อะมีข้อดีกว่า R8 และ R6 Mark II ตรงที่ 2 ตัวนั้นจะต้องทำได้เฉพาะเวลาต่อไลฟ์ นะครับ แต่ตัวนี้สามารถบันทึกลงเมมในกล้องได้เลยกับโหมดนี้นะ แล้วเราค่อยเอาไฟล์ไปตัดต่อเพิ่มเติมได้ แต่อันนั้นต้องต่อโหมดไลฟ์อย่างเดียวนะครับ ก็จะลำบากหน่อย เดี๋ยวลองยกตัวอย่างเดี๋ยวนี่นะ นี่คือเลนส์นะครับ เห็นไหม ไม่ได้จับเน้นโฟกัสตาผม เน้นที่สินค้าที่ยื่นเข้ามา แล้วก็กลับมาที่ตาผมนะครับ ถ้าเป็น ไม่ว่าจะ R3 ที่ผมมี R7 ที่ผมมี จะต้องมาบังลูกตา เพื่อให้ กล้อง ไม่เห็นลูกตา แล้วก็จะได้เห็นสินค้า แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ นี่คือ R7 ที่ว่า ถ้าอยู่ในระนาบเดียวกันมันก็ชัดคู่นะ แต่ถ้าอยู่ระนาบที่ต้องการจะ present สินค้า มีลูกตาด้วย แต่สินค้ายังชัดอยู่ ไหม เนี่ยมันก็เหมาะกับตรงนี้แหละนะครับ นี่โหมด M นะ หลังละลาย นี่โหมด M เป็นการอัดวิดีโอโหมด M แต่ว่าเวลาถือสินค้ามาขายครับ มันไม่ชัด มันพยายามจับตาอย่างเดียว บังตา สินค้าชัดเห็นไหมครับ กลับมา หน้าชัดนะครับ แต่พอถือสินค้าคู่นี้ ถ้าระนาบเดียวกันได้อยู่ ถ้าระนาบใกล้กว่า ไม่ชัดนะครับ ไม่ใช่โฟกัสไม่ได้นะครับ ไม่ชัด มันพยายามเน้นที่ตา พยายามเน้นที่ตาเป็นหลักนะครับ